สวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้ใช้ไมโครโฟนนะไม่ได้ใช้ไมโครโฟน สิบโมงกว่านะก็จะเป็นช่วงเวลาขณะนี้แหละนะครับที่ รับประทาน อาหารเช้า นะครับวันหนึ่งก็จะทานสักสองมื้อนะครับ อาหารเช้า เมนู เริ่มต้นก็จะเป็นผลไม้แล้วก็ผัก ประมาณขนาดนี้แหละนะครับ ก็ทานไปเรื่อยๆทานไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถ้าใครชมคลิปนี้แล้วก็ต้อง ใจเย็นนะ ใจเย็น ผมก็ขึ้น YouTube เลยนะฮะไม่ได้บันทึก เอาไว้ในคอม นะถ้า YouTube เกิดตัดขึ้นมาเนี่ยนะ ก็ต้องบันทึกใหม่นะบันทึกใหม่ เมื่อเช้าเนี่ยไปเก็บ นอกจากเก็บผักแล้วก็ พอดีถั่วเขียว ถั่วเขียวบางต้นนะ ฝักก็แก่แล้ว นะครับเป็นโปรตีนนะเป็นโปรตีน นะครับ ต้มถั่วเขียวนะเวลาเรา ไปเข้าค่าย ต้มถั่วเขียวนี่ก็จะเป็นเมนู มื้อค่ำนะฮะ ทุกขณะเป็นศิลปะหมดเป็นความละเอียด เป็นเขาเรียกว่าความใจเย็น นะครับ ช้าๆนะฮะ ละเอียดลึกซึ้งนะ ฝึกจิตที่ร้อนรน นะครับ อยากไปนู่นไปนี่อยากกินนู่นกินนี่ อยาก แสดงตนอยากได้รับการยอมรับอยากพูดอยากคุย อยากเสนอตัวอะไรหลายๆอย่างกลับมาสู่ การฝึกตัวเองให้อยู่กับ ปัจจุบันอยู่กับสิ่งที่เราทำ ครับ ว่า ถ้าท่านชม นะครับ บางทีก็ ก็ทำเพื่อที่จะเป็น เป็นตัวอย่าง เป็นแบบอย่างเราทำอย่างนี้นะ อย่างนี้นะ ให้ได้เห็นผลผลิต เท่านั้นเอง เพราะคนที่ดูสื่อนี่ก็จะมีหลายประเภทนะ ส่วนคนที่ มีความรู้อยู่แล้วเข้าถึงอยู่แล้ว ท่านก็อาจจะ รำคาญไม่อยากจะดู แต่บางคนยังไม่เข้าใจก็ต้องเห็นภาพละเอียดหน่อย เห็นขั้นตอนวิธีการ การแกะถั่ว ความจริงในระหว่างที่แกะถั่วนี่ผมผมก็ต้องทานอาหารไปด้วยนะ เนื่องจากว่าจะต้องพูดคุยเป็นการเกริ่นนำ วันนี้วันที่สิบหก วันของออกวันนี้ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อาทิตย์ครับ โมงกว่า แบบนี้ฮะท่านคงจะไม่ชัด ที่เขาไปทำถั่วงอกอ่ะ ไปทำถั่วงอก ผมจะไป ไว้ใน หม้อต้ม หม้อต้ม นะครับ ผลไม้ก่อน เราจะเข้าใจว่า ผลไม้นี่ต้องทานทีหลังนะ อันนี้ว่านงอก ว่านงอก มีแซ่บมันจะลง ใบใหญ่นะ จะลง เป็นผักที่รู้ๆอยู่แล้วพื้นๆก็จะไม่ค่อยโชว์นะ แต่สิ่งที่อยากจะโชว์คือ สลัด สลัดนี่ก็ปลูกกระดินนะ ได้มาสองใบอย่างเนี้ย ได้สลัดมาสองใบ นะทานเลย สองใบ หอมแซ่บ ปลูกง่ายมาก นะ ต้มจืด อร่อยจิ้มน้ำพริกทานกับลาบ ก็ทานไม่ได้ยังไงก็ผักบุ้งใบใหญ่ ก็ นี่อะไร ตำลึง อือโคลฟิล อืมโคลฟิลอ่ะ จะให้หมดนี่เลยเหรอหมดครับ ต้องทานหมดครับ อืม ไม่มีใครมาบังคับ อืมโอ้โหนี่ใบนี้ใหญ่ยิ่งกว่าอีก ใหญ่ยิ่งกว่านะ เห็นภาพ อืม ใหญ่ ใหญ่ของเมาส์ไหม นะ โอเค ใหญ่กว่า ใบชะพู อืมกินสารพัดเลย ตอนที่คิดจะหมดนะ นี่แว่นแก้วใบบัวบกฟิลิปปินส์ ลดความดัน อ่อนน้ำน้ำดื่มได้ แก้ว ผักกาด กาด ครบยัง ประจำแล้ว เก้านาทีเข้าไปแล้ว ดูทานผัก นี้ ฝังกุ้ง จับดูนี่นะ ว่านงอก โอเคครับ เดี๋ยวหมดฮะเดี๋ยวหมดกระมังครับเดี๋ยวหมดครับ